น่าจะได้เลิกแล้วกับฟักทองสังขยานะคะ ตอนแรกตั้งเวลาแค่ 40 นาที พอเปิดดูมันก็เนื้อสังขยายังไม่ฟู พอดีก็เลยต้องเพิ่มเวลาจาก 40 นาทีเป็นชั่วโมงกับ 15 นาทีแต่รู้สึกว่าเวลาจะเหลือนิดหน่อย ลูกขนาดนี้1 ชั่วโมงกว่าๆมาดูกันค่ะ น่าจะพอดีแล้ว น่าจะสุกพอดี ไม้จิ้มดู เนื้อนุ่มอยู่ เนื้อสังขยาสุกพอดีแล้ว เนื้อฟักทองก็สุกพอดีนะคะ ต้องพักไว้ให้เย็นก่อน แล้วก็ค่อยมาชิมกัน ไม่น่าจะปิดได้ สวยงามมากเลย ฟูเต็มลูกเลยเนื้อสังขยา ทำจากไข่ไก่ เนื้อข้างในอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะพอทานได้อยู่ ครั้งแรกที่ทดลองทำค่ะ ต้องรอให้เย็นก่อน ถึงจะผ่าชิมได้ เดี๋ยวค่อยมาชมตอนผ่ากันนะคะ จะได้มาชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ฟักทองสังขยา ลูกแรก ที่ทดลองทำนะคะ เนื้อไข่ฟู เต็มลูกเลย เนื้อไข่สังขยาฟู